สวัสดีครับ ก็ผมก็มาอยู่กับ ช่างมอสนะครับ ก็ ตอนนี้เขากำลังแต่งรถให้ผมแล้วนะครับ นี่ครับ
นะครับ
กำลังแต่ง
กระดาษเปล่าๆแล้วแต่คุณจะเขียนนะครับ เขียนว่าอะไรดีครับ
เอาผมขอเป็น ไอให้ก็ได้ครับแล้วแต่คุณครับ
อ๋อได้เลย
เป็นรูปอย่างนี้ก็ได้ครับ รูปอย่างนี้ก็ได้ครับ
เอานี่ติดเลยก่อนไหมครับ
ติดครับติดครับเลย
ติดตรงไหนดีครับ
ติดข้างหน้าเหมือนของคุณนะครับ
เดี๋ยวผมขอถอดพ่วงออกก่อนได้แล้วครับ
ตอนนี้ครับ ครับ
มันดึงรังมากเลย
ตอนนี้ช่างมดนะครับ หานเยอะครับ ผมก
ติดข้างห็น้าเหมือนของผมใช่
ครับ ผมก็ได้มานะครับ เพื่อมาสั่งหานนะครับ ก็เขาได้บริการให้เต็มที่นะครับ นี่ครับ เป็นรถบรรทุกโมเดลครับ นี่ก็อุปกรณ์เต็มหมดครับ ก็ผมก็
ไม่มีอะไรมาก
ไอ เจ้าของรถครับ เจ้าของรถ นะครับ ก็ มาทำนะครับ
นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปเทปใสเลยนะครับ
เทปใส่ช่างมอสเตรียมพร้อมมาแล้วครับ ลูกพ่วงครับ ของผมประดิษฐ์เองนะ ประดิษฐ์เอง ผมก็มีฮานลูกค้าก่อนส่งเหมือนกันนะครับ นี่ฮานลูกค้าก่อนส่ง ลูกพ่วงนี้ผมก็ทำใครสั่งทำก็ผมทำให้ครับผ้ายางครับผ้ายาง ครับคัน ลูกพ่วงคันนึงก็คันละ70 บาทไม่แพง นะเราต้องซื้อรถมาดัดแปลงนะ เนี่ยตอนแรกก็เป็นรถธรรมดาธรรมดาแล้วก็มาตัดหัวออกเนี่ย ตัดหัวออกก็ทำดำเดี๋ยวได้นะตรงนี้เดี๋ยวได้ ครับก็คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกระทืบเลยนะครับ เป้าหมายวันนี้ก็100นะครับ แล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พี่มดด้วยนะครับ
นี่นะครับ
ก็ครับสติกเกอร์ 344 ซีรีส์ 7นะครับ ใจมันรักครับ โอ้โหนะครับ ก็ดูรายละเอียดข้างล่างได้นะครับ ช่างมอสนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ช่างมอสจะลงเหมือนนะครับ คอมเมนต์ร้านตัวเอง
โมของพี่เนทนะครับ
คอมเมนต์ร้านตัวเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ